ษาเขาเข้าใจและทุกวันนี้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วครับ
เห็นบอกว่าเริ่มต้นเริ่มต้นจริงๆแล้วสนใจหุ้นของ APCO
ใช่ครับ
ก่อนที่จะรู้จักผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
เกิดมันคือจริงๆแล้วทำไมอยู่ดีๆมารู้จัก APCO จากจากก็คือรู้จักในตลาดหลักทรัพย์
อืมใช่ครับประมาณนั้น
แล้วก็มาศึกษาก่อนว่าบริษัทนี้ทำอะไรยังไง
ครับ ใช่ก็อ่านพวกข้อมูลในเว็บ annual report อะไรเงี้ยคือผมเป็นก็ต้องสุดสุดส่วนใหญ่จะซื้อหุ้นอะไรก็จะ พยายามอ่าน annual report ก่อนดูงบดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าฮะ
ก็ดู business ดูอะไรเงี้ยใช่
เห็นแล้วเป็นยังไงครับ
เห็นแล้วเป็นยังไงก็ ก็เป็น ตอนแรกไม่ค่อยเข้าใจ business model เท่าไหร่แต่รู้แต่ว่ากำไรดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
<laughs> ธุรกิจมี profit margin สูงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก็ก็สนใจก็เลยก็เลย
อืมอืม
ก็เลยเริ่มเริ่มแบบเริ่มดูเริ่มซื้อใช่ใช่ครับ
ศึกษามากขึ้น เริ่มรู้รู้จักศึกษาผลิตภัณฑ์ด้วยป่ะ
ก็ตอนแรกซื้อไปก่อนเลยครับก็ดูงบอย่างเดียวแต่ตอนหลังนี่ก็
อืม
มีโอกาสพอรู้ว่ามี ที เอส พนาดก็เลยก็เลยมีโอกาสก็เลยมามาวันอาทิตย์นะครับแล้วก็มีโอกาสโชคดีโชคดีได้เจอดรพอดีก็เลยได้คุยก็เลย
อืม อ่าฮะ
ก็ไหนๆแล้วก็เลยลองซื้อไปทานเลย
คุยเรื่องอะไรฮะคุยเรื่องหุ้นหรือคุยเรื่องผลิตภัณฑ์
คุยทั้งสองอย่างเลยครับ <laughs> คุยทั้งสองอย่างครับ
<laughs> เพราะจริงๆแล้วคุณเก่งมีปัญหาเรื่องของไซนัสอักเสบ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เป็นมาตั้งแต่เล็ก
ผมว่าเล็กๆน่าจะเป็นพวกภูมิแพ้มากกว่าไซนัสนี่จะมาเป็นตอนตอนโตแล้วตอนอายุมากๆแล้วตอนที่เริ่มอายุมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเล็กๆเนี่ยเป็นภูมิแพ้
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ไปหาหมอไหมฮะ
หาครับหาก็หาตลอด
ก็หาอยู่ตลอด
ก็มีกินยาฉีดยามั่งอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็
อืมงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตวนไปที่อาจารย์นำไพว่าไซนัสกับภูมิแพ้มันมันต่อเนื่องกันได้ไหมฮะ
คือจริงๆมันก็คงไม่ต่อเนื่องอะนะแต่ว่าถ้าเราเป็นแบบเรื้อรังอะ
อืม
นะฮะเป็นภูมิแพ้เรื้อรังมีน้ำมูกมีการอักเสบ
อ่าฮะ
อยู่ในช่องจมูกอยู่ตลอดเวลา
ครับ
สักวันหนึ่งมันก็จะติดเชื้อ
อืม
พอติดเชื้อเนี่ย หมอก็จะจ่ายยาปฏิชีวนะ
ครับ
ทีนี้การใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยบางครั้งเราใช้แบบไม่ถูกต้องไง
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าบางคนกินยาเข้าไปเช่นหมอสั่งจ่ายยี่สิบเม็ดอย่างเงี้ยนะฮะกินเข้าไปสักสองวันเพิ่งหมดไปราวๆแปดเม็ดสิบเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าดีขึ้น
อาการดีขึ้นฉันหยุดละ
อืม
เชื้อยังตายไม่หมด
อ๋อ
ทีนี้พอเป็นครั้งต่อไปต่อไปมันก็เชื้อก็เริ่มดื้อยาดื้อยาไปเรื่อยๆมันก็เรื้อรังไปเรื่อยๆพอเรื้อรังเนี่ยตอนหลังมันก็จะกลายเป็นไซนัสได้
ครับ อืมอันนี้อันนี้ไม่ได้มาเชียร์กันแต่จะบอกว่าพอเริ่มศึกษาเข้าจริงๆกับโรคที่เกิดขึ้นก็คืออาการไซนัส ก็ยิ่งทำให้เข้าใจว่าผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ
ผมก็ใช้วิธีว่าก็ลองลองกินดูไปเลยอย่างเงี้ยครับ
ทานสีอะไรฮะ
สีเขียวครับทานสีเขียวใช่ใช่
ทานสีเขียว แล้วทาน มากแค่ไหนนานแค่ไหน
ต้องบอกว่าตอนแรกๆอะผมก็ทานแบบว่าทานแค่วันละสองเม็ดอะช่วงแรกๆแล้วก็ทานมั่งลืมมั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
มันก็ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่พอมาตอนหลังเนี่ย
อืม
ก็เปลี่ยนใหม่เป็นกินเช้าสองเย็นสองแล้วก็กินทุกวันจริงๆอะไรเงี้ย
อ่ะเอาจริงเอาจัง
อ่าใช่ประมาณสัก สามเดือนได้มั้งครับหลังจากนั้นก็ ก็ไม่เคยไปหาหมอที่ที่ภูมิแพ้ที่คลินิกที่ผมไปผมก็ไม่เคยไปอีกเลยก็ก็ก็
อืม และอาการปวดตาปวดหัว
ก็คือไม่ได้ไปอีกเลย
แน่นโพรงจมูก
มัน มันมีแต่มันน้อยลงมากครับแล้วมันก็มักจะหายแบบหายไปเองอะไรเงี้ยครับครับ
อืมโดยที่ไม่ต้องใช้ยา
ใช่ก็ยังมีอยู่บ้างเพราะว่าจริงๆแล้วก็ ผมว่าส่วนหนึ่งก็ต้องปรับพฤติกรรมตัวเองด้วยเพราะว่านอนดึกไง
อ๋อฮะนอนน้อย
คือดูหุ้นดูอะไรเงี้ยดูข่าวก็จะนอนดึกมากแบบตีสองตีสามอะไรเงี้ย
เออ อืม
แล้วก็ ห้องนอนบางทีเราก็แบบว่า ผ้าปูที่นอนอะไรเราก็ไม่ได้แบบว่าคลีนตลอดเวลาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็อาจจะมีส่วนบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืมก็คือวันนี้ยิ่งทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์
ครับ
ได้ชัดเจนขึ้นละว่ามันมีผลต่อร่างกายเรายังไงนะฮะก็ส่งผลส่งผลต่อเรื่องพอร์ตคุณด้วย ถูกไหมฮะ
อ่าก็ประมาณนั้นครับ
ก็จะยิ่งมั่นใจนั่นเองนะครับก็จะทำให้เห็นบอกว่าตอนนี้ชีวิต happy มาก
ก็ ก็ดีเพราะว่าที่สำคัญเลยผมว่าไอ้ไซนัสมันเป็นแล้วมัน มันทรมานอ่ะมันจะแบบมันจะมึนทั้งวันมันจะปวดหัวมันจะแบบมันเหมือนโฟกัสอะไรไม่ได้ครับจะทำอะไรมันก็แบบว่า
อืม
หงุดหงิดไปหมดอะไรเงี้ยหุ้นขึ้นยังหงุดหงิดอ่ะต้องบอกว่าอย่างนี้เอาจริงๆเพราะว่า
เออ
เพราะว่าเพราะว่ามัน มันปวดหัวยังดีที่ว่าบางทีว่าผมเตะบอลกับตีแบดไงถ้าช่วงไหนได้ไปเตะบอลตีแบดก็เออมันก็ค่อยยังชั่วขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม เอาก็มันก็เปลี่ยน concentrate ไปใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าพอมันเลิกเล่นกีฬากลับมาถ้าเราไม่รักษามันก็มึนมันก็ปวดหัวมันก็เป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าสุดท้ายแล้วยืนยันนะว่าถ้าเกิดสุขภาพดีเนี่ยมีค่ามากกว่าเห็นบอกว่าถ้าหุ้นขึ้นก็ยังถ้ายังเป็นไซนัสก็ยังปวดหัว
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยสุขภาพก็ดีด้วย
ครับใช่ใช่ ครับ
พอร์ตก็ดีด้วย
ก็ก็ดีครับก็ดีครับ
<laughs>